ค่ะสวัสดีพี่น้อง มาสาธุนำกันเด้อมื้อนี้วันที่4โรงทาน โรงทานค่ะ นี่โรงทานของ
สวัสดีค่ะ บ้านสวนไก่บิวตี้ค่ะ ส้มตำค่ะและผัดหมี่นะคะ
เมืองผู้สาวเพิ่น แม่ค่ะอันโรงทาน ผัดหมี่เพิ่น มาพี่น้อง โอ้ยจะเป็นผัดงามกันเนาะ ผัดหมี่ของสวนบิวตี้ลิลลี่ คนสวย มื้อนี้ โรงทานน่ะพี่น้องโรงทานมาเด้อยายนาง โรงทานของไผนี่ เพิ่นบ่ทันได้มาจอง มาจอง คนสวยโรงทาน นี่โรงทานชื่อหยังเนาะนี่เนาะ
สุเทพมูลเล็กค่ะ
สุเทพมูลเหล็ก <laughs> ลูกหลานยายทอง
ลบลบลบ ผู้ใดเอาบอก
พาชมโรงทานพี่น้องมื้อนี้วันที่4สาธุนำกันเนาะค่ะ
เข้าแถวตรงนู้น
นี่ของน้ำของน้องติ๊ก
อย่าตีกัน
โรงทาน
พอไปเสิร์ชเอาว่าไปเสิร์ช ตายกูเลยยางมา
ได้หยังมาทานเนาะค่ะเจ๊
ขนมขนมจ้า ขนมเค้กเค้กกล้วยหอมค่ะ
บ่
เอาได้นะคะร้าน
โอ้นี่กล้วย
เอาชิมเลยค่ะ อร่อยอร่อยหอมหอมมากเลย
ของเจปูเนาะค่ะ
อันนี้สั่งมาแต่ไสโอ้นาปูสั่งมาแต่ไส นาปูสั่งมาแต่ไสหนากินจัง
เจปู
หอมมากเนาะเออ
มาลงทาน
สั่งมาแต่นี่อ่ะนะคนกันทะล่มมันเหตุ น้องเขามาสั่งมาส่งกะกับบุญ
จ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
ลงทานบ้านแดงค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
ได้หยังเนาะค่ะนี่ลงทานน้ำเพิ่น โอ้ขนมหลายเนาะจะแม่น
ขนมหลายมาปีโป้ก็มีค่ะ
บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์
หวานก็มีค่ะ
เออโอ
ส้มโอ้ค่ะ
พูน
อะไรนี่แอปเปิลก็มีค่ะ
ลงทานหมดซุบ้านเลยเนาะ
มาโทบ้านหลาย
หมดทุหลังคาบ้านแดงเลยเนาะ
60 กว่า 60 กว่าอันลงทานเอาคนถ่ายเอาด้วยดิอ้าว
เออ จ้าขอบคุณค่ะเพิ่นให้กล้วยหอมงามงาม
ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ค่ะ มาจากไสน้อขนมนี่
เค้กกล้วยหอมเจ้าเบิ้งถุงมันนั่น หอมหอม ถุงเจ้าใหญ่ๆมีอยู่
โอ้ เพิ่นแจกทาน
มา เออ
ทานมาเด้อพี่น้องสาธุนำกันได้บันแดงอุดมสมบูรณ์ขนาดเลยเนาะ
พูดเอาไว้พ่อใหญ่นะ
ไทบ้านแดงอุดมสมบูรณ์เขาว่า
ไม่ยาเป็ก
จ้าหวัดดีค่ะพี่คือคนสวยแท้ ได้หยังน้อพี่
หลายอย่าง
โอ้ยเบิ่ง เอื้อยเพิ่นได้ของมาทานเด้พี่น้องโอ้ยสาธุนำเด้อ
ส้มโอ มะม่วง
โอ้นี่มะม่วงเพิ่นก็มี
ขน ม
สาธุนำพี่ เนี่ยเพิ่นได้แอปเปิลโอี้ยสาลี่
สาล
ป๊าดสาลี่พี่น้อง
สาลีน้ำผึ้ง
ติป๊าดสาลี่ หน่วยงามคักเนาะ
ปะมวยซื้อบักสาลีแบบนี้ใส
สาธุนำเด้อ
ตลาดนัดบ่ ฮะ ซื้อตลาดนัดบ่ ตลาดนัดหน่วยละ10 บาท
โอ้
หน่วยละ10 บาท
พันธุ์นี้มี
แล้วก็จังว่าล่ะ
เออเนาะ
มันเป็นพันธุ์จังสีเนาะ
ไปต่อ เลาะต่อเลาะต่อ
หมากม่วงนี่ข้าวฟ่างเนี่ย
มาลงทานหม้องนี้เพิ่นได้หยังน้อเนาะ จ้าหวัดดีจ้าคุณพี
จ้ากำลังจะตำน้ำจ้ากำลังจะตำส้มนะคะทำน้ำจิ้มอยู่ค่ะ
่ได้หยังน้อ จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
โรงทานบ้านเดียวกันทำบุญบ้านเดียวโรงทาน
กินเลยถ้าใครอยากกิน
ได้เฮ็ดหยังเนาะนี่เฮ็ด
เฮ็ดตำส้มจ้า
อ๋อ
ตำน้ำ ส้มตำส้มตำส้ม
แม่ค้าแต๋วเพิ่นเฮ็ดโรงทานส้มตำ
จ้า
ป๊าดตาแซ่บเนาะ น้ำลายไหล
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มากินทานนำบ้านแดงเด้
สู่ผู้สู่คนมากินมาทานน้ำกันเด้อ
อ เบิ่งบักหุ่งเพิ่นเต็มเป็นกะละมัง <laughs> ได้คักขนาดเลย เอ้ย บักหุ่งเพิ่น
ไม่นางอ่ะถู
เออเราเป็นยูทูบเบอร์
นี่บ่คนสับบักหุ่ง
คนสับบักฮุงอ่ะเนาะ
<laughs> มาพี่ต่อ หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะได้หยังน้อค่ะ อันย่างอันนั้น <laughs> สำรวจ <laughs> ทางนี้เพิ่นก็ได้ขนม ขนม ของคุณเก๋ ของน้องเก๋ จ้าจ้าน้องเก๋กินทานนำกันเด้อจ้าพี่น้อง บ้านแดงอุดมสมบูรณ์โอ้ย อุดมสมบูรณ์โอ้ เณรน้อยเพิ่นก็อารมณ์ดี อากาศปลอดโปร่งมื้อนี้ฝนคือสิบ่ตก เณรน้อยเพิ่นน่ะ
เอาการ์ตูนหาย
ไป โรงทาน
มองเจอรถว่าถ้ามันหน่อยเนาะ
อืม มันบ่น้อยเด้แต่พูดถึงว่า อยู่ทางร่มนี่มันก็จอดได้แต่ว่าเพิ่น
แต่ว่าจัดแบบนี้บ่เอาเนาะ
อืม
ถ้าใส่เต็นท์น่ะมันสิเอา
อืม อยู่ในร่ม
ไว้ไว้ไว้ทำไมมันน่าจังอย่างนี้บุญนายชุดเพิ่น
ยาง
พูนไปเลยพูน
ย่างบ่ไหว <laughs> นั่งถ่ายเอาเด้อ บุญบ้านแดง บุญกินทานบ้านแดง
อืม
นี่เด้
นั่นเด้บ่โอ้มาแต่ไสโอ้ เอาหน่ะไม่ป่าแน่น่ะ ก็จะไม่ได้ผู้ใดคือได้กระโบกใหญ่แต่บาท
จัมโบ้
เอาจัมโบ้ไม่แน่ไปนะจัมโบ้นะเมติกไม่แน่ จะได้จัมโบ้
ใต้ต้นจำปา <laughs>
เข้ามาได้ผมดีเนาะ
เออ
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ใต้ต้นจำปาโอ้ยอันนั้น
สำหรับคุณพ่อนะครับคุณพ่อเง่า ไอ้ชื่อหนึ่งหรือว่าไม่เยเตียงนะครับไม่เยเตียงโสตาย
มาจัดโรงทานนำกัน
นะครับ พี่น้องเข้ากับหูจักดีนะครับเพิ่นได้มาทำการ ทำนองนะครับหมอลองหมอลำนะครับให้ความม่วนซื่นให้แก่พี่น้อง
ได้ล่ะ
ชาวบ้านเฮาที่เดินทางนะครับหลายๆหมู่บ้านหลายๆชุมชน
ได้ล่ะจัมโบ้ ได้ล่ะโอ้
นะครับที่กำลังเดินทางเข้าสู่บริเวณวัดบริเวณจัดงานบุญมหาสังฆทาน
หมู่นะจัมโบ้ไม่แน่
ของพี่น้องชาวบ้านแดงนะครับวัดบ้านแดงและก็พี่น้องชาวตำบลภูซ้อ ขอต้อนรับนะครับแขกผู้มาเยือนนะครับสำหรับพ่อพี่น้องที่เดินทางมาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับก็อย่าลืมนะครับในส่วนของ
เอากาแฟเอาโอวัลตินนั่นโอ้เอาอีหยังล่ะดำๆน่ะโอเลี้ยง
สถานที่ที่เขาแจ้งนะครับจุดบริการต่างๆนะครับสำหรับกองอำนวยการจุดรับบริจาค
เอ๊ะอันนั้น อันเฮ็ดห่อใหญ่
อยู่ด้านหน้า
ใหญ่
ด้านทิศ
เนาะ
แม่นบ่
ตะวันตก
เออ
เออมันห่อใหญ่
นะครับของ
เออ
ไข่
ศาลาวิหาร
ห่อใหญ่เลย
นะครับจุดรับบริการนะครับจุดรับบริจาคนะครับสำหรับโรงทานสำหรับเจ้าโรงทานเจ้าภาพโรงทานที่แจ้งความจำนนนะครับเข้ามานะครับว่าจะเป็นเจ้าภาพโรงทานในงานบุญมหาสังฆทานนั้น
อืม
อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับอยู่ทางทิศตะวันออกแถวฮ่มไม้นะครับเมื่อนี้นะครับเราก็ได้จัดสถานที่ให้นะครับเป็นร่มไม้ร่มไม้เย็นๆให้สำหรับพี่น้องเจ้าภาพโรงทานนะครับได้ว่างสิ่งของโรงทานนะครับไว้บริการให้สำหรับพ่อพี่น้องนะครับ
ตาเริ่มลายแล้วแม่ ยาดมอยู่ไหนเนี่ย
สู่ผู้ทุกคนนะครับแล้ว